สวัสดีครับอ่าวันนี้มาแกะกล่องนะครับ อ่าเป็นอะไรของเลื่อยนะครับ ก็เป็น ชุดเสื้อสูบนะครับ ของเลื่อยดุมกลาง เอาเป็นของที่ มีเกรดใช้ได้นะครับ เป็นอิตาลีนะครับตัวนี้ โอ ดี ไอ นะครับ ของสามแปดหนึ่งเป็นเจ้าสูบของสามแปดหนึ่ง อันนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า บาท ถ้าว่าของ PlayStation ก็ใช้ดีนะครับ อ่า PlayStation จาก สองพันห้าร้อย นะครับ ก็ ลงไปสักนิดนึงครับ ก็ เล่นอะไรที่เกรดรองลงมานะครับ เป็นจากอิตาลีเหมือนกัน ก็สองสั่งมาใช้ดูนะครับ ไม่รู้จะทน อ่า PlayStation ปีโก้นะครับ อ่า เป็นของอิตาลีก็ ถือว่ามีคุณภาพนะครับ โอ้ ใส่แหวนมานะครับ ในลูก ที่จริง เขาจะแยกมานะครับของยี่ห้ออื่น แหวนก็ ใช้ได้นะครับ ถือว่าแข็งดี ใช้ได้ใช้ได้ครับ โอ้ลูกสูบสวยมากครับ เป็นขุนนะครับ เป็นแบบขุน เหมือนกับเคลือบพวกเทฟลอนหรือว่า เป็นอลูมิเนียมที่เคลือบนะครับ สวยมากครับ ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวมาทำเครื่องกันครับ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกครั้ง สวยๆครับ เสื้อก็แววดีนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ สวยมากๆครับ